กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนี่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft Pixelmon 1.12.2 นะฮะ ก็เรากลับมาอยู่ในซีซั่นที่2กันอีกแล้วนะฮะเอ้ย อีกแล้วได้เหรอใช่เมื่อกี้เราได้แค่ซีซั่นแรก ก็แปลว่าตอนนี้นั้น เราก็จะเดี๋ยวกด F1 ตอนนี้ก็คือผมได้เปลี่ยน starter นะทุกคนเพราะว่า ไม่อยากมีปัญหาเวลาเดินทางอ่ะก็ เป็นว่า อาจจะมีให้เลือกกี่คนนะแนวอะไรประมาณนั้น แต่ก็อันนั้นเหมือนเดิมนะ โอ้โหเปิดมาก็เฮ้ยแต่มันเป็นธาตุนั้นเป็นธาตุ โอ้ มันเป็นธาตุพืช ส่วน mod ที่ผมเอามา ในซีซั่นซีเลยทีเดียว ซีซั่นนี้มันแตกต่างซีซั่นแล้วว่ามันเป็นของ Generation นะไม่ใช่ของไอ เรียกว่าอะไรนะ Reforge ซึ่งวันนี้ผมก็จะ หาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่าการหาโปเกมอนอุ้ยอย่า มันดูยากนะแต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่โปเกมอนที่โปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยมันชอบเกิดข้างๆที่เราเกิดนะแต่ไม่รู้ว่ามันจริงนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวพูดถึงปั๊บเลยว่ะ มันอะไรกันไม่รู้ปล่อยมันเถอะ ตอนนี้เรามาถึงโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว ซึ่ง mod นี้มันแดก frame rate ผมไปโคตรๆเลยฮะเอาจริงๆอะ แดก frame rate แบบแดก frame rate สุดๆเลยเอาจริงๆ อะไรวะเนี่ยต้นไม้เกิดนี่เลยเหรอ ซึ่ง mod นี้ก็จะมี blah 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 มีน้ำกันน้ำแล้วก็มีกล่องมีแคลมไม อันนี้อะไรวะ ฟอร์เพลย์ไม่ต้องการ Thunder มีแต่ Thunder ของ Imagine Dragon โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปหนึ่ง What the fuck เชี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลัง What the fuck is this คน6 5เชี่ยทุกคนดูดิ บอลโคตรเยอะเลยเปิดมา 7K What the fuck แล้วโปเกมอน เซ็นเตอร์อยู่ไหน โอ้ใช่ผมลืมบอกไปอย่างนึงคือมันมีโปเกสต็อปด้วยนะ mod เนี้ย ใช่ซึ่งเรารอบนี้เราจะซีซั่นนี้ผมว่าจะไม่สร้างบ้านแล้วนะเพราะว่า ดูจาก เชี่ยหน้าโคตรน่ากลัวเลยอ่ะบลาบลาบลา ไอพวกขายวิญญาณแล้วก็มีโจรบลาบลาบลา โอเคมีแอสเซล ชิป Heavy Disboot Iron Sword Iron Boot โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราใส่ Iron Boot ก่อน ไปดีวะ Pokemonเซ็นเตอร์ สวัสดี โอ้ยบลาบลาบลาฉันชนะ bundle มาด้วยอ่ะฮะ กล่อง น่าจะมีกล่องนะอ่ะโอเค โอเค Pokemonเซ็นเตอร์พวกยาอ่ะเนาะ ใช่ Pokemonเซ็นเตอร์ก็พวกยา มี Heart Stone ผมอยากได้โปเกมอนสายฟ้ามาก โอเค เฮ้ย มีเสียงด้วยเหรอ ดีนะเอาจริงๆ ซึ่งโปเกมอนตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตั้งชื่อ ไอตัว ลิซาโดะว่าอะไรดีนะทุกคน ถ้าเกิดอย่า ถ้าเกิด มีคนอะไรวะอ๋อเมา ใช่ใช่ก็คือผมไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อเป็นอะไรใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยตั้งชื่อ Pokemon ให้หน่อยนะฮะ ก็ ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกับในchannel ผม 7K มาชาโด มาชาโดเป็นโทเทมใช่ไหม ไม่ใช่บอสแต่เป็นโทเทม โทเทมน่าจะยาก โอเคเดี๋ยวเรา มาดูไอ้ตัวนี้ก่อน อาก่อน คุณแรเป็นการสเปซคาร์ชั่น เชอริฟโปเกมอนกับ GS No Special แป๊บนึงนะผมอยากรู้ผมไม่อยากเสียบอลเปล่านะว่า Cherish Ball กับ GS Ball ทำอะไรได้ ถ้าเกิดมันเปอร์เซ็นต์จับ 100% ก็นั่นเลย อะไรวะ เปอร์เซ็นต์ก็เท่าเดิมเลยนี่หว่า หาจับ พวก มาชาโดเป็น ธาตุ เฮ้ย X Speed เช็คก่อน เป็นธาตุมืด ดังนั้น โอ้โห ทาปูโคเคโค ฮัลโหลเพื่อน มาอยู่อะไรที่ป่านี้งั้นหรือตัวอย่างใหญ่เลย เป็นโทเทมใช่ไหมให้เดาว่าเลเวลไม่ขึ้น เพื่อนขอดูหน่อย โอเคเป็นโทเทมนะฮะ คิดว่าจริงๆแหละว่าผมจะจับตัวอะไรนะเพราะว่า ตอนนี้คืออยากได้ Pokemon ที่แบบ ดูมีประโยชน์สักตัวจริงๆอ่ะ หรือว่าผมจะไปแถวหมู่บ้านดีกว่าเดิมวะ อาจจะช่วยก็ได้แถวหมู่บ้าน ต้องมาแบกจริงอะ เราโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ เราว่าเรากลับไปหมู่บ้านดีกว่านะทุกคนครับ ไม่รู้ผมจะเดินมาตรงนี้ทำไม มา เป็นเบอร์ เวกรีน ธาตุเหล็กไอสัตว์ชิบหายแล้วรัน ใช่ป่าวะไม่น่าใช่ธาตุเหล็กเพราะว่า ไปก็ไม่เข้า normal ก็ไม่เข้าธาตุอะไรว่า อยากรู้ตอนนี้ว่าผมอัดมากี่นาทีแล้วอัดมาทั้งหมด8นาที และ Pokemon ก็ยังอยู่ที่เลเวล6อยู่เลยนะฮะ คุณตาทำอะไรตัวนี้ อ๋อโอ้คุณตาเป็นศิลปิน เอโต ทุกคนเห็นตรงด้านล่างซ้ายไหม Legendary has found and Luna Ala Bio อันนี้ไบโอมอะไรเอ่ย Riva Luna Ala Bio คือไบโอมอะไรอยากรู้แค่นั้นจริงๆ ใช่ไหมละใช่ไหมใช่ไหมละ Luna Ala Bio เดี๋ยวลน เดี๋ยว ไบโอมเลยวะ F3 Luna Ala Bio มีมอส อันนี้ไทก้าอยู่โอเค ลูนาล่าลูนาล่า ลูนาล่าไบโอมแถวไหนวะ นี่เพลน แป๊บหนึ่ง ผม Pokemon เกิด Pokemon เกิด อะไรอะ ลูนาล่าไบโอมอะแล้วลูนาล่าไบโอมที่ไหนวะ โต F3 ไม่ใช่ ตัวนั้นไม่ใช่อันนั้นมันเมกา อยู่แถวนี้ดิ เออต้องอยู่แถวนี้ดิ เฮ้ย นี่ไง ลูนาล่าว่ะทุกคนเดี๋ยว ไปเลย เลเวล70เตรียมบอลให้พร้อม เพื่อนฝูง มีบอลอยู่ไม่กี่ลูก สู้ไม่ไหวแน่นอน ติดเถอะ1 2 3
Derp.
อุ้ยแตก เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอุ้ยน้องติด อยู่กับเราดีมากเลย อยู่กับเอ้ยไม่ จับเลย เฮ้ยชิวๆนะ
Nope.
โอ้มันหนีไปอีกแล้ว ไม่ยอม ติด เฮ้ยอย่าพึ่งมัน โอ้โห ไม่ 1 2ไม่ติด
Bruh.
1 2 3ติดไหมติดไหมติดอีกแล้ว1 2 3 4 4ติดสิป่ะ มันติดยากจังเลยอ่ะ หนึ่ง บอลหมดแน่ๆด้วยอะสุดแล้ว1 2เฮ้ย7ลูก1ไอ้ ไม่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปขอร้องขอร้อง ติดแล้ว ติดสิฟ้า นี่มันเกิดตอนหน้านี้ไม่ได้นี่1 2ติดยากมากเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆสิ ติดสิว่า1 2 2เอง เฮ้ยบอลแตก หนึ่งสองสองอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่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  หนึ่งสองสามติดติดติดไม่ติดติดติด ติดหน่อยเถอะ บอลจะหมดแล้วนะ บอลลูกสุดท้ายไปเลย เฮ้ย มีบอลหาย แล้วอะไรคือการที่โยน อ๋อแล้วบอลหายไปเลยเหรอ โอ้โห หมดว่ะทุกคน หมดว่ะโอกาสเจอเทพไม่ได้เจอง่ายแล้ว อยู่ดีๆคือมันเด้งหายไปไหนไม่รู้ อะไรวะ เจอกันลูนาล่าสักวันฉันจะมาจับนายให้ได้นะฮะ อะไรนะ คุณจอยมีบอลเหลือไหมคุณจอย อะไรนะบอลหมดเกลี้ยง เดี๋ยว ผมเพิ่งมาเห็นว่าผมยังเหลือบอลอีกลูกหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ตอนนี้ลูนาอาร่าหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่โอเคบอลลูกสุดท้าย เพลงขึ้น ตื้อตื้อไป อีกไปเลย หนึ่ง หนึ่งโอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับ ชิ้นนี้นะครับ ว่า ไม่สดครับว่าจะไปเลย ไปทำฟอสหายไปแล้ว ลัน เอื้อ ลูนาล่าลูนาล่า เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว ผมว่าเราขังมันดีกว่า ใช่คุณไว้ก่อน มันเหมือนในซีรีส์อะไรซีรีส์หนึ่ง การขังโปเกมอนในตำนาน อะไร นักโปเกมอนตำนานหายไปแล้วโอ้ดีสปาไปแล้ว โอ้ไม่นะ จะขังไว้อยู่เลยเชียวเลยฮะ เอาไว้ข้างหน้าแล้วกันนะสำหรับ การจับทีมที่มันเกิดมาตอนต่างๆนี้ เอาเป็นว่า จบแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะก็เอาเป็นว่า ใครชอบอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Minecraft Pokemon 1.12.2 นะฮะไอ้เหี้ย บอลหายหมดเลย